โอ้ผมก็นั่งเบิ่งเสลือไปใส่เนาะ นักรบนี่เนาะ <laughs> โอ้ธรรมชาติสวยงามครับ โอ้ ฝนมาตกข้ามหัวบ่นี่มัน ห่างหมดเลยตัวนี้ <laughs> นักรบนี่เว้ย เอ้าบักดำ เอาบักดำกินข้าวแล้วบ่เดี๋ยวมึง โอ้สวบเบบๆเลยเว้ยเอาบ่ได้กินข้าวได้นี่ เอาบักแดงกูเฮ็ดได้เข้าใกล้มึงบ่ได้เด้นั่นน่ะ เอาลูกพี่มึงมาอยู่เนาะเอา ตาย เอาขับปั๊บเลยปาดตัวเอา เปิดถุงกินด้วยเอาปาดโธ่มันสลาดไว้หมาตัวนี้ไว้ หิวเข่าขนาดนั้นมึงเนาะ นักรบไปใส่เนาะ <laughs> หมามันอดอยากก็ดิ
ไก่กิน
โอ้ยผ้า
ครับ
ปัวไม่ใกล้ตัวนี้เนาะโอ้ยอ่อนสั้นเลย
ปัวไก่กิน
มาหามันก็บ่อยู่ไปใส่ไปใส่มามันน่ะ
โอ้ไปหาเพื่อน
หาหมู่หาเพื่อนไปสิ
ไปเยี่ยมเขา
มาแล้วครับนักรบมาแล้วเมื่อกี้นั่งคุยกันกับตาเลี้ยงนกอยู่เนี่ย
อยู่โรงพยาบาล ตานเพ่ง อยู่โรงพยาบาล
ตาเลี้ยงนกก็มาอยู่ด้วยครับเนี่ยมาเยี่ยมกันครับพอดีมาเจอพอดี
ตาเจ้าบ่ละบ่จาน
เบิดแล้วตาลเบิดแล้ว
ควายกินน้ำ
เออ
อ๋อ ยานเป็นบ่มา
ว่ามันเบิดแล้วผมไปเบิ่งดอกมันบ่มีดอกบ่มันไปดอกมันเบิดแล้ว บ่อึดของไอ้โลยโลนจน เอาบ่สนะ <laughs> ก็มาเก็บลูกตาลไปทำขนมครับก็พี่พาเป็นเอามาให้ครับ ขนมตาลครับ
ก็ออก14โอ้
เอาบ่เว้ากันมื้อนั้นมี14เด้ ที่ว่าเจ้าไปรบไปตีไอ้ยังก่อคุ้มกันในพ้นเมืองเปล่าพศ14เด้มันออก14เด้คนเบิ่งหลายอยู่เด้แหละเออ อ้าวมื้อนั้นข่อยสัมภาษณ์เจ้ามันมีเสียงอันนั้นเด้อผ้า มันเสียงเด็กน้อยห้องนะ มันมาแต่ไสบ่เด้
เรื่องแล้ว
กุมารทองเจ้าห้องนะ
ห้องอะไร
<laughs> สองเถื่อ
โอ้
ค่อยเอ้ามันมีอยู่ในคลิปเด้อนี่
อ่า
มันเล่นๆนะนี่วิญญาณนักรบเจ้านะ
อ่า อืม
โอ้ย ห้องเสียง กันนั่นเลยนะ
อืม กุมารทองมันฮ้อง
ดังลั่นเลยอยู่ในคลิปแต่ว่าหาคนบ่เห็นจักว่าจะใส่
อืม
โอ
เราพยายามบอกแกไปเอา
้
เลขท้ายสองตัวรางวัลที่หนึ่งมาออกมาแล้ว
<laughs>
จะได้อยากได้อยากได้ข้าวแป้งผมอยากได้ตุ๊กตา
<laughs> เอาเรียกกุมารทองอีดีมันผมว่าวิญญาณนักรบนะเขาเว้าไอ้มื้อนั้นวันที่28นะ
อืม
เว้าสัมภาษณ์เจ้าว่ายิ่งคุ้มกันนายพลบางเปล่าตีปีกซ้ายปีกขวานี่
มันตายแล้วนะพ่อน้องเปล่าตายได้ 2-3 ปีแล้ว
ตายหลายปีแล้วตาย 2-3 ปีบ่โอ้เพิ่นส่งข่าวเจ้าอยู่เนาะโอ้
ครับ ตายแล้ว เขาออกข่าวทีวี
ออกข่าวทีวี
ออกข่าวโทรทัศน์
ไอ้พวกนายพลบางเปล่าอยู่นั่นเนาะอยู่สหรัฐเนาะ
ครับ
โอ้
ไทยกับลาวที่เป็นแผ่นดินเดียวกันปีเท่านั้นเท่านี้เขายังบอกดี
อืม
แต่ว่า ไทยมันขึ้นอยู่กับไทยที่จะเลื่อนมันถ้าขึ้นกับไทยจะเลื่อนอะไร
โอ้แต่ก่อนก็เป็นขึ้นกับสยามหลาเสียดินแดนฝั่งซ้ายปี
เออ
1900 คริสต์ศักราช 1900
เดี๋ยวนี้ที่ตั้งง่ายมันหลวงมาเนี่ยที่ฐานให้ฟังกองหมากนี่
มันเป็นประเทศเดียวกันแต่ก่อน
เอากระดูกมันนี่ไปเผาจะเลื่อน
โอ้คืออะไรเนาะอาจารย์เดี๋ยว
ก่อนรัชกาลที่5ก็ปกครองอยู่
บ่แล้วมีพวกสาดานอยู่ขั้นรอฟัง
รัชกาลที่1 พุ่น
อืม
มีหน้าที่ฟังแล้วเจ้าเป็นคนทึ่งดอย
ขึ้นกับสยาม
จากขี่ไม้
อืม
เขาบอกว่าแม่เบิดควบเขาเอง
อืม
กุมารทองมัน บอกว่าวิญญาณนักรบกับบ่จักนะ
มันก็สิแม่นล่ะซุ่มไปแต่เมืองนอกเลยสิมากู้ชาติได้ถ้าซุ่มนี่เอามาเอาให้บ่ได้ก็แล้วเลย
คน
ท่าน
อันนี้คุย
โจรมาใกล้บ่ได้อาจารย์
ฮะ
โจรมาใกล้บ่ได้
ก็คุยสนุกสนานครับมันมาเจอกันก็เป็น
อืม กุมารทองเนี่ยมันโจรมาใกล้บ่ได้นะ
เรื่องปกติครับมาเจอนักรบต้องคุยเรื่องรบเรื่องอะไร
อืม ถ้าคนมาเว้าบ่ดีนี่ก็รถติดบ่ได้นะอาจารย์
เออ
นี่
โอ้มันธรรมดา
ไปบ่ได้
โอ้ไป
เด่น
อืม
โอ้ไป โอ้มือนี่อะไรเรารถคอยติดอยู่
เออ
ไอ้พลาดนี่มันแม่นอีหลีเด้
จริง
เออคันเว้าบ่ดีรถติดไปบ่ได้อาจารย์
มีเสียงแสกอยู่ผมไปเปิดเบิ่งคลิปบัดเสียงเด็กน้อย
อันนี้ว่าดี ด่าเจ้าสมอง
อืม
ห้องวันๆขึ้นมาเอ้าแปลกคือกันเด้
อืม ไล่
โอ้หลวงปู่ที่บ่อยค่ะ
สวยมากนะ
บัดละหารไล่
ครับครับ
เอาสร้างพศอะไรเบิ่งหันลงซองไว้เนาะ
2552อาจารย์
2552เป็นอย่างนั้นเด้เนี่ยนะ
อ่า อ่า
เป็นพระขุนแผน
อ่า คุณแผน
โอ้ม้วนสารหลายยุ่น
ครับครับครับ
เขา มาให้ผมจ้ะ
สวยอยู่
เขามาให้ผม จักกูได้เอาให้บุ
อืม
เขาไปเที่ยวมา พวกไอ้นั่นน่ะทหารเรือเขาขึ้นกับเพิ่นสร้างตัวทหารเรือ
สาธุ สาธุชาจาโร
นาวิโยธินนปขมันเอาให้ผมนรข
อืม
ผมพักพวกอะไรละเขาเอามาให้ผม
จังหวัดระยอง โอ้8862แวบมาความว่าอะไรอาจารย์
โอ้ยเขาตอกโคดตอน
อ่า
ตอกรหัส
8862
เขาตีรหัสไว้ตอน
กระดูกผู้ใดผู้เขาค่อยนะเอากระดูกนี้คำมาขอ
ถ้า
เอาเนอะโอ้คือบอกมาเบิ่งสุนอาจารย์
อันนั้นล้อหามันโดน
เออ เออรอห้านะ
ล้อหานี่มันเป็นอย่างประเทศลาวใส่สร้างสามหัวธงชาติสมัยเก่า
เออ เออ มันคือว่าแล้วรอห้า
เออ งั้นล้อหามีสร้างสามหัวเด้อ
เอากระดูกอื่นมาเผากินเบิดข้างตาเมือง
อืม สยามรัฐอันนี้
ไทยกับลาวเจริญ
สยามรับพ่อสอข้อสอ
ไหน
อืม
เท่าไหร่
รอขอ 1,200
112มาแม่นบ่
อืม
พศ112บ่
อืม
โอ้มันตรงกับพศเท่าไหร่พศ 2452ตอน
อืม 1,127อาจารย์
อ๋อรศ127 อ๋อ
รศ 127
ผมว่าผิดเนาะ112แม่น
อืม
127มันตรงกับพศ
อ่า
น่าจะพศ 2452
อืมอืม
มันผมได้มาจากหลวงพระบางเด้เขาใส่เงินบาทเนาะหลวงพระบางเนาะ
สวยมาก
ยังมีอยู่ไทยบ่ใครมีเด้เขาเก็บไว้
อ๋อ
แล้วก็
เงินเหรียญหาเหรียญบาทล่อหาเนี่ยหลวงพระบางเขาใส่กัน เขาเก็บไว้คนที่คนเก่าคนแก่เขาเก็บไว้มันสมัยก่อนมัน มี
ซุ่มเขาเอาไปซื้อพวกยาพวกฟินพวกมะ
พวกเราสูงนะ เขาเก็บไว้หลาย
เขาเก็บไว้อยู่เมืองไทยบ่มีดอกผมไป
พวกเราสูง
เอาว่าแตะหลวงพระบางพุ่นนะเพิ่นไปเที่ยวมานะ
อืม อ่า
นั่นแหละ
สาธุครูบาอาจารย์เด้อ
เอาครูบาอาจารย์
ไปเที่ยวนั่นสามเดือนก็
เออมีแต่เรียนพระเท่านั้นแหละ
ที่พาก็นิยมพระเครื่องครับก็เป็นนักรบก็
เออ อ่า มีอาจารย์พันนำ
อาจารย์ฝันอาจารย์ฝัน
เอออาจารย์ฟัน
เป็นพระอาจารย์ฝันเนาะ
อืม อืมราคาเป็นแสนนะองค์หนึ่ง
ผมรู้แล้ว
อาจารโร อืม
รุ่นไหนหมดเบิ่งดู
อืม อืม
อัน
อ๋อรุ่นพิเศษ
รุ่นพิเศษโอ้เขาแจก
2515
2515บ่
รุ่นพิเศษเขา
2515โอ้กดโดนเลยเนี่ย
อืม อืม
50 ปีแล้ว50 ปีแล้ว
ต่อไปเขาสิคนสิรู้จักกันไทยลาวกับพวกใดพวกใดฝรั่งอังกฤษพวกใด
อ่า อืม รุ่นพิเศษอาจจะลูกศิษย์เขาสร้างอาจารย์
ลูกศิษย์เขาสร้างพวกทหารอากาศสร้าง
เป็นลูกแม่เดียวกันท่าน
อืมอืม อืมอันนี้สามเหลี่ยมหลวงพ่อพระไสย
หลวงพ่อพระไสยนั่นหลวงพ่อพระไสยผมขาดไว้หลวงพ่อพระไสย
อืม อืม อืม
อันนั้นก็พายันหลวงปู่ฝันเด่นพายัน
อืม
จีวรเราเขียนให้ผมเนี่ยนะไปกราบเพิ่นหลายปีแล้วแต่เป็นบ่าวอยู่พุ่น
อืม
บัวไม่หวะปลา
โอ้หลวงตาบัวเพิ่นบ่สร้าง
อาจารย์
เราบ่นิยม สร้างหลวงตาบัวบ่ใครมีดอก
หลวงตาบัวมีแต่ลูกเพิ่นนั่นแหล้ว
โอ้ยเพิ่นบ่นิยมเรา
อืม
ว่าเป็นว่าอันนั้น
คาถามหาเศรษฐีเพิ่น คนทุกข์เลยมาให้คนได้เลยมาปัน
<laughs> มันบ่ได้สร้างว่าเราบ่อนุญาตให้สร้างนะเขามีแต่คนไป
อืม อืม
สร้างขึ้นมาจากเพิ่นผู้รับทราบบ่จัก
อืม
โอ้ไก่ก็กินเขากินอันนั้นเนาะกินปวก
อ๋อ มีแต่องค์ครับ คงคาสิริเขต
เอาหลวงปู่ผานกับรุ่นเนี่ยรุ่นจงอางศึกเด่นเขาแจกทหาร2,110
เออ เออ เออ
อ่านมึงแม่น 210เลยนะเขา
เออ โอ้ครับ
แจกทหารจงอางศึกไปรบเวียดนามเด่นนะ
อืมเออ
เอ้ยผ้านิยมผ้าเด้
รุ่นนี้ครับ อืม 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 มีแต่องค์สวยๆอาจารย์เอ้ย ซับไปแตก
วัดวังป่าบ้านเราอยู่ไสก่อ
พุ่นแล้วสำทองลงแจ้งหน้าให้เดียวพุ่นแล้ว
โอ้เพิ่นอยู่ซ้ำซ่องรองแก้งวันหน้าให้เดียว
อืม เออ ครับครับ
อัน
บ้านเพิ่นเอาเครื่องบินลงได้หั่นแหละ
โอ้คนซ้ำซ่องรองแก้งแต่พ่อเจ้าไปอารักขาล่ะเนาะ
อืมอืม
เขาว่าเป็นอัน
เออ
เจ้าชีวิตทหารแมวเด้คนแมวเด้
ครับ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 
คนมงเด้
อืมเราสูง
ทหารมงทหารมงนับถือ
อืม
มีกำลังพล 2,000 คน
อืม อืม
อารักขาเรา เจ้าเป็นหน่วยรบพิเศษไปคุ้มกันเล่าเด้
อืม
200 นาย
อืม ไปตีสลาผู้สูงผู้คุณพุ่นแหละ
ไป เพิ่นไปบัญชา
อืม
การรบอยู่
อืม
ร่องแก้งก็เกือบเอาตัวบ่รอดแล้วคำว่าแม่นายผ้าเสร็จเด่น
อืม อืม
เขามาตั้ง300 คน
อืม
หน่วยรบพิเศษ200ใครอยู่ได้เปรียบยุทธวิธีมันอยู่ภูเขาเด้อยู่ที่สูงอ่ะ
เขามันก็คือว่าแหล้ว
มันเขาอยู่สูงมันขึ้นมาเจ้าก็ยิงเอายิงเอาตัว
อืม
แต่ปันยังเสียชีวิตอยู่ทหารลาว
โอ้เขาก็เก่งคือกันแก้วบ่ธรรม้ดา
โอ เสียชีวิตจะคนเนาะ11 คนบ่
โอ้ยพุ่นแล้ว
ตาย 11โอ้เขาก็สิตายคืออะไรเนาะ
ครับ <laughs> ตายคือกันแล้วเขาก็ได้
เอาจักก่อนดูให้ FC สร้างไก่สร้างไก่ฟังเนาะอัน้ที่นะที่เจ้าเผา11
อืม โอ
ศพ ที่ไปคุ้มกันในพวกน้องเปล่านะ
อืม
อันเอาทหารจุ่มไฟหลัวนะ
อืม ลาพ่อลุงเอ้ย โอ้ย และทำซองลองแจ้งเฮาเอ้ย ลาพ่อลุงเอ้ยที่นั่นนอเป็นแดนดาวโอ้ยทหารจุ่มปัดอยู่ยามดีหนอ โอ้ยเขาก็รังไฟขึ้นกองฟ้อน ไล่ถึกทาเด้ หนอ ไฟลูกกลัวลัวลูกกลุ่มทหารจุ่มปัดอยู่ยาม โอ้ยตายไปแล้วบ่มีวันจะกลับเต้าพ่อลุงเอ้ย ได้ยินเสียงสาลิกาเนาะแขกเต้ากะท่าน้อยปัดแขกขันเด้เนาะ ขอขอบคุณเด้อครับ
ขอบคุณครับที่ท่านที่ติดตามชมครับ
<laughs> เออ
ก็พี่พาก็คิดถึงอดีตครับ
<laughs>
ครั้งสมัย
อืม
ไปคุ้มกันนายพลวังปาวครับ
อืม
อยู่ล่องแก้ง
อืม
ท่านนายพลวังปาวก็เป็นคนล่องแก้งเนาะโอ้บ้านหน้าให้เดียว
อืม อืม
ไม่ กำลังพลของพี่พาก็200คนสู้รบกับทหารเวียดนาม300คนครับ
อืม อืม อืม
แต่ว่าพี่พาก็ได้เปรียบอยู่บนภูเขาครับ
อืม
ก็เสียชีวิต11ศพครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ